ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกรนะฮะใครที่เกิดราศีนี้ในช่วงนี้นะครับเป็นจังหวะชีวิตที่มีอะไรที่แปลกใหม่นะครับแปลกใหม่ในมุมเดิมๆก็คือบางคนอาจจะทำงานแบบเดิมหรือใช้ชีวิตแบบเดิมหรือว่าบางคนอาจจะต้องแบบถูกเก็บตัวหรือว่าอยู่ในกรอบของบ้านของเคหสถานหรือว่าของที่ทำงานนะครับแต่ว่าความแปลกใหม่คือกิจกรรมนะฮะอาจจะมีเรื่องของการงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆบางคนก็จะเป็นถ้าเป็นการเรียนนะครับอาจจะมีพวกเนื้อหาอะไรใหม่ๆหรือว่ามีการไปเรียนคอร์สใหม่ๆออนไลน์แบบใหม่หรือว่าใครที่ทำงานก็มีสินค้าอะไรที่แบบใหม่ๆเข้ามานะฮะฉะนั้นใครที่อยู่ในราศีนี้ชีวิตในช่วงนี้นะครับจังหวะโอกาสที่จะได้เริ่มสนุกขึ้นหรือว่ามีอะไรที่มันคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมันก็เลยมันขึ้นนะฮะมันเป็น หลายอย่างเริ่มคลายขึ้นนะผมว่ามันอาจจะไม่ถึงกับที่แบบโล่งโปร่งสบายใจแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีข่าวดีๆนะฮะมีอะไรที่มันคลี่คลายมีอะไรที่มันสบายใจเพิ่มมากขึ้นนะครับใครอยู่ราศีนี้ในช่วงนี้สิ่งที่ทำได้คือหาอะไรใหม่ๆเริ่มดูเริ่มทำได้มันจะเริ่มจูนติดด้วยนะครับเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุณทำงานอะไรอยู่หรือว่าเรียนหรือว่าทำอะไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วพยายามจะออกไปข้างนอกพยายามอยากจะหาอะไรใหม่ๆทำพยายามจะหาสินค้าใหม่ๆหรือว่าหาธุรกิจอะไรใหม่ๆแล้วมันตันมันถูกบล็อกถูก กักขังเหมือนถูกแช่เย็นอะไรไว้เข้าช่องฟรีซเอาไว้นะครับมันไม่ได้ออกไปไหนหรือทำอะไรแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภานี้นะครับจังหวะชีวิตจะเริ่มมีอะไรใหม่ๆมีเหมือนกับว่า โปรเจกต์ใหม่ๆได้ทำชัดเจนมากนะครับมันก็สนุกขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำได้ด้วยแก้ปัญหาในช่วงนี้ใครที่แบบมีปัญหาอะไรอยู่นะครับแล้วแก้ไม่ตกคิดอะไรไม่ออกนะครับโอกาสที่จะแก้ได้มีครับแล้วใครที่ มีธุรกิจส่วนตัวนะครับระยะนี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินนะฮะแล้วมันมีมุมดาวนะครับดาวอังคารอยู่ในจุดหรือเรือนการเงินของตัวเองนะครับดาวอังคารนี่ก็เรียกเทพแห่งสงครามนะครับเทพแห่งการบูสู้ลุยฟันฝ่าผจญภัยนะฮะดาวดวงนี้อยู่ในจุดที่เกี่ยวข้องกับเงินทองแสดงว่าอะไรแสดงว่าคุณจะสบายๆในการได้เงินใช่หรือเปล่าไม่ใช่เลยคุณต้องบูลุยสู้เครียดกังวลวิตกสุดท้ายสำเร็จมันคล้ายๆกับจับดาบแล้วไปฟัน ทุกทีจับดาบฟันอาจจะแพ้แต่ช่วงนี้หลังจากนี้ไปนะครับเหนื่อยสู้ท้อ แล้วลุกขึ้นมาลุยต่อจะสำเร็จนะครับฉะนั้นคนเกิดราศีนี้ช่วงนี้อย่างที่อาจจะเคยประสบปัญหาอยู่ปัจจุบันนะครับในอดีตที่ปัญหาเรื่องเงินนี่แบบแทบจะโคม่าเลยนะแทบจะแบบ ICU ได้เลยนะครับคือมันไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้นะฮะแต่หลังจากนี้ไปนะครับ จังหวะดีๆมันมานะฮะมันอาจจะมีเงินเข้ามาพิเศษพิเศษมันมีรายได้พิเศษพิเศษมันมีรายรับที่เราไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้ด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆรวมถึงอนาคตใน ในความคืบหน้านะครับจากนี้ไปก็เริ่มที่จะฟื้นตัวเพิ่มมากขึ้นด้วยโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโอกาสที่จะได้ถ้าไปแข่งขันก็ชนะแต่ช่วงนี้อาจจะแข่งขันอะไรยากหน่อยเนาะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีอะไรที่มันทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับมันจะสนุกขึ้นนะฮะแล้วทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างนะครับมันมีมุมดาวที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวอาจจะมีคนในบ้านคนในครอบครัวหรือคนรู้จักสนิทๆนะครับป่วยไข้ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลหรือว่ามีดวงของการสูญเสียอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะและมันมีไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ครอบครัวอย่างเดียวนะครับมันเป็นตัวเนื้อบ้านด้วยตัวบ้านด้วย มันอาจจะเป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับในบ้านเราทีวีเครื่องเสียงแอร์นะโทรศัพท์ของเราเองหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องซักผ้าหรืออะไรก็ตามที่มันเสียเจ๊งนะครับแอร์น้ำหยดติ๊กติ๊กติ๊กแอร์ไม่เย็นหรือเครื่องซักผ้าพังอะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าเทคโนโลยีในช่วงนี้อาจจะเสียพังได้ง่ายๆหน่อยนะฮะและระวังอย่างอาจจะหงุดหงิดกับคนรอบบ้านหรือว่าเพื่อนบ้านบางคนหรือว่าคนในหมู่บ้านอะไรพวกนี้ระวังจะทะเลาะหัวร้อนหรือว่าหงุดหงิดไม่สบายใจด้วยนะครับทีนี้มาดูเรื่องงานกันต่ออีกนิดครับมุมดาวการงานนะฮะอย่างที่ว่าใครที่ทำกิจทำการทำงานสิ่งใดแล้วมันติดขัดมันไม่ราบรื่นนะครับจากนี้ไปมันจะราบรื่นขึ้นถ้า ดวงชะตาที่ผ่านมา มันเหมือนถูกขังมันก็จะมีหนทางของการแก้ปัญหาออกไปข้างนอกหรือมีอะไรเข้ามาในช่วงนี้มีคนไหว้วานให้ทำอะไรหรือว่ามีกิจกรรมที่สนุกสนุกขึ้นนะครับคุณจะสบายใจขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมามีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนมีคนให้โชคลาภให้เงินทองให้ทรัพย์สินให้สิ่งของให้ของกินของอร่อยให้อะไรที่ทำให้เราสบายใจบันเทิงใจด้วยนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้คือเรื่องของบ้านนิดนึงนะครับ อาจจะมี รู้สึกอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับบ้านนะครับมันมีดาวพระเกตคือเทพเทวดากับดาวมฤตยูดาวแห่งความตายดาวคู่นี้มันอยู่คู่กันหรือว่ามันมาอยู่ในบ้านเราในช่วงนี้นะครับไม่ได้พูดให้กลัวนะฮะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของปุบปับฉับพลันนะครับคุณอาจจะ เจออะไรที่ปุบปับฉับพลันทำอะไรที่ปุบปับฉับพลันนะฮะหรือมีกิจกรรมอะไรที่ต้องออกไปข้างนอกปุบปับฉับพลันบ่อยขึ้นหรือว่าป่วยอยู่ในบ้านนะฮะหรืออย่างหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มาเยี่ยมเยียนหรือว่าได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะฮะเป็นคนในครอบครัวก็ได้เป็นคนในบ้านก็ได้หรือว่าจะเป็นคนรู้จักอะไรก็ได้นะครับเนี่ยมันมีอะไรที่มันปุบปับฉับพลันที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับของที่เป็นทรัพย์สินของเรานะครับอาจจะสูญหายเสียหายแล้วก็ได้คืนอะไรแบบนี้นะฮะ และเรื่องต่อมาครับเรื่องของงานนะครับมันจะมีโปรเจกต์ คุณนึกไว้นะฮะลองนึกภาพดูนะครับคุณจะได้ข่าวว่าคุณจะได้ทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งงานใดงานหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับแล้วอยู่ดีๆก็มีการยกเลิกหรือเลื่อนออกไปนะครับพอเลื่อนเสร็จปุ๊บทำท่าจะไม่ดีแล้วโอ้ แย่ละอุตส่าห์เตรียมความหวังวางแผนอะไรไว้อยู่ดีกลับมาได้ทำอีกแล้วหรือว่าได้ โปรเจกต์นั้นกลับมาอีกแล้วคือมันทำท่าจะได้แล้วก็จะไม่ได้และสุดท้ายก็จะได้นึกออกไหมฮะทำท่าจะได้ สุดท้ายมันไปห่างไกลแล้วก็กลับมาให้ได้ทำอีกแล้วอารมณ์แบบนี้นะครับแล้วมันจะเวียนไปแบบนี้นะฮะหลายเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องงานอยู่นะครับบางทีมันเป็นเรื่องของคนก็ได้นะฮะที่ทะเลาะกันแล้วก็เหมือนจะแยกจากแล้วก็ไปสุดท้ายก็กลับมาคืนดีโดยไวด้วยนะ อารมณ์มันแบบนี้นะครับมันเหมือนกับว่าชีวิตในช่วงนี้มันแปลกๆมันมีเรื่องอะไรที่ไม่แปลกๆมีอะไรที่มัน คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้นักนะครับแต่สุดท้ายมันจะสำเร็จถ้าเรารู้เงื่อนไขของมุมดาวแบบนี้เราจะไม่เครียดมากเกินว่าตกลงมันจะได้ไม่ได้ตกลงมันจะไปยังไงเนาะทำไม มันยากจังเลยชีวิตมันยากเย็นจังเลยเงินกว่าจะได้มาทำท่าจะไม่ได้นะสุดท้ายได้เฉยเลยอารมณ์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรอยู่แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับ โอ้ชีวิตพอละเบื่อละไม่ได้สักอย่างเลยสุดท้ายถ้าคุณหมดหวังทำท่าจะหมดหวัง สุดท้ายมันจะมีข่าวดีกลับมานะเมื่อไหร่ที่คุณท้อล้าแย่เครียดนะครับชีวิตจมดิ่งแล้วก็มันหาทางออกไม่เจอนะฮะ ท้ายที่สุดแล้วมันจะมีเรื่องดีๆมีอะไรดีๆนะครับกลับเข้ามาหรือว่าให้ได้อาจจะไม่ทดแทนก็เป็นเรื่องนั้นที่ต้องได้นะครับดังนั้นช่วงนี้ชาวราศีนี้คงจะต้องไม่กลัวในความผิดหวังแล้วก็อย่ากังวลในความเปลี่ยนแปลงนะครับมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะหลายอย่างนะครับอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ได้ทำสุดท้ายคุณจะได้ทำอะไรที่คิดว่าจะได้ทำระวังท้ายที่สุดแล้วมันจะยังไม่ได้ทำเนี่ยอารมณ์มันแบบนี้นะฮะแล้วก็ระวังการแบบถูกเลื่อนนัดผิดนัดหน่อยนะครับเงินในช่วงนี้นะครับมุมดาวคุณต้องบู๊ต้องรุยต้องกล้าต้องแลกแล้วก็อาจจะถ้าใครทำธุรกิจกิจการนะครับคงต้องแบบมีการปรับโปรโมชั่นมีเรื่องของการหารายได้พิเศษนะครับหา job ที่2หา second job อะไรที่มันเป็นรายได้เข้ามาให้ได้นะครับอย่ามองแค่รายได้ทางเดียวนะครับอันตรายมากแต่ช่วงนี้หลายคนแบบโอ้มันแบบนึกออกตกงานนะครับตกงานพอตกงานปุ๊บก็จะรู้สึกได้ว่า โอ้โหมันชีวิตมันแย่แล้วไม่แย่ครับถ้าคุณมี connection ถ้าคุณมีเพื่อนคุณมี คนในครอบครัวคุณมีคนรู้จักคุณมีหัวหน้าเก่าหรือว่าเพื่อนร่วมงานเก่าหรือว่าลูกน้องเก่าลองคุยลองเชื่อมสัญญาณนะครับเดี๋ยวจะมี อาจจะใครใช้ให้ไปทำอะไรแบบเดี๋ยวนั้นก็เป็นจ็อบพิเศษนะครับดังนั้นถ้าคุยถึงเรื่องเงินนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณเจออาการของการที่ทำท่าจะไม่ได้และทำท่าจะไม่รอดท้ายที่สุดแล้วจะรอดท้ายที่สุดแล้วจะได้เงินก้อนนั้นมาหรือท้ายสุดแล้วจะมีวิธีที่จะผ่อนผันไม่ให้รายจ่าย ที่ควรจะจ่ายเนี่ยมันไม่มากเกินไปนะครับดังนั้นช่วงนี้มุมดาวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จนะครับมันหนักและมันยากและสุดท้ายจะได้นี่นะฮะนี่คือสิ่งที่จะเผชิญหรือเจอนะครับทีนี้ความรักนะครับระยะนี้มุมดาวเนี่ยมันมีจังหวะชีวิตหรือโอกาสของการ พบเจอนะครับในช่วงนี้อาจจะอึดอัดใจไม่ค่อยสบายใจนะครับมีเรื่องทะเลาะมีเรื่องขัดแย้งมีความขุ่นข้องหมองใจแฟนขี้งอนแฟนเป็นเด็กแฟนไม่เข้าใจแฟนไม่ มาหาแต่มาหาไม่ได้ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของสถานที่การเดินทางนะครับหรือว่าแฟนงี่เง่าอะไรแล้วแต่เราจะเรียกกันนะครับดังนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งโฟกัสเรื่องของความรักนะฮะเพราะว่ามุมดาวของความรักความสุขในระยะนี้นะครับมันยังไม่เต็ม 100% นะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณโฟกัสเรื่องความรักมันอาจจะยังไม่สำเร็จหรือว่ายังไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคุณโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของการเรียนหรือว่าเรื่องของเป้าหมายนะครับที่เราอยากให้เจอหรือว่าที่เราอยากได้นะครับมันจะสำเร็จมันจะได้ในสิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจและมีดวงที่จะได้ไม่เงินก็งานฟุกๆด้วยนะมันมีนะฮะราศีอื่น ยังไม่ได้นะผมว่าราศีนี้จะได้นะครับมังกรเนี่ยนะครับมันจะได้ด้วยความฟลุกมันจะได้ด้วยนาทีสุดท้ายมันจะได้ด้วย ที่เราไม่คาดคิดคาดฝันคาดหวังหรืออยู่ดีมีคนเอาอะไรมาให้แบบนี้ก็ได้นะครับระยะนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนราศีนี้คงจะต้องหาวิธีเชื่อมสัญญาณหรือว่าเจอคนนะครับเจอคนมากหน้าหลายตาในรูปแบบโทรก็ได้หรือแบบคุยแบบนี้ก็ได้นะครับจะเป็นโซเชียลอะไรก็ได้เนี่ยก็จะมีข่าวดีๆนะครับแล้วประการต่อมาครับเรื่องของ เงินงานความรักคนโสดในช่วงนี้มันก็มีคนเข้ามานะครับแล้วมันยังคลุมเครือมันเหมือนกับมาแล้วก็หายไปแล้วก็โผล่มาอารมณ์แบบนี้นะมันจะแบบชักเข้าชักออกกักกักกะกะกลัวกลัวอะไรกับเราก็ไม่รู้นะครับอาจจะมีแบบเข้ามาหรือสมมุติว่าถ้าเราเป็นคนแบบไปจีบนะครับปรากฏว่าจีบปุ๊บก็ อ่ะอยู่ดีก็หายไป หายไป อยู่ดีก็โผล่มาตกลงว่ายังไงอารมณ์มันแบบนี้นะฮะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปกังวลอะไรมากครับเพราะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับสักระยะนึงนะครับเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังค่อยมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้สิ่งต้องระมัดระวังคือเรื่องของ1ไอนะครับไอ คันคอเจ็บคอนะครับคันตามเนื้อตัวมีปัญหาเรื่องผิวหนังนะฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนี่ต้องระมัดระวังนะครับใครที่ทานมากและไม่ค่อยได้ออกกำลังกายระวังน้ำหนักตัวนะครับและเรื่องนอกจากเรื่องน้ำหนักตัวอย่างนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องนะครับกับ ความดันหรือวูบง่ายเวียนศีรษะแล้วก็มึนหัวนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ด้วยนะฮะ โชคลาภช่วงนี้นะครับจะมาจากคำพูดมาจากวาจามาจากแดนไกลนะครับช่วงนี้มีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวกับบ้านกันนะฮะปัดกวาดเช็ดถูนะครับ หิ้งพระที่บ้านหรือว่าจะทำอะไรให้พ่อแม่มีความสุขอะไรเหล่านี้ก็จะดีเป็นพิเศษนะครับประการต่อมานะครับเรื่องของเลขมงคลนะครับ6531นะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข0ครับสีที่ถูกโฉลกครับสีเทาสีฟ้าสีขาวสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีแดงนะครับเลขแล้วก็วันที่ดีครับพุธพฤหัสเสาร์นะครับวันที่ติดขัดคือวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้ระยะนี้ใครทำอะไรช่วงนี้ขอให้มีกำลังใจยิ้มให้เยอะแล้วก็สู้ก็ลุยนะครับมันมีอะไรดีๆเข้ามานะครับอาจจะมีข่าวดีจากแดนไกลหรือว่าอาจจะได้ทำอะไรที่มันสนุกสนุกที่อยากทำนะครับสรุปคนราศีมังกรนะครับมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่เหนื่อยและเหนื่อยแล้วก็จะคุ้มนะครับพยายามหาอะไรใหม่ๆทำแล้วก็หากิจกรรมอะไรที่มันสนุกสนุกทำแล้วก็สุดท้ายครับช่วงนี้ยิ้มมากๆหัวเราะเยอะๆแล้วก็หาอาจจะมีโชคลาภฟุกๆอาจจะมีของใครเอาของอะไรมาให้หรือว่าส่งอะไรที่เราอยากได้มาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ภาพรวมคนราศีนี้โอเคมีความสุขในช่วงครึ่งเดือนหลังเหนื่อยท้อล้าสุดท้ายสำเร็จถ้านิ่งนอนสบายช่วงนี้ดวงตกคนราศีมังกรแปลกๆนะครับฉะนั้นถ้าเหนื่อยท้อล้าแปลว่าหนทางข้างหน้าหรือว่าคุณยังอยู่ในเส้นทางที่ดีต่อตัวคุณเองนะครับวันนี้คงจะ ลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขในทุกๆอย่างที่ทำแล้วก็ผ่านพ้นคืนวันอันหนาวเหน็บไปได้ด้วยดีนะครับขอให้ ปลอดปราศจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงทั้งตัวเราแฟนเราแล้วก็คนที่เรารักหรือว่าคนในครอบครัวเรานะครับสวัสดีครับ
มีหลายคนถามนะฮะว่าผมมีเฟซแล้วก็เพจอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่ได้ แนะนำหรือบอกเลยนะครับก็ หลายท่านถามก็มาบอกตอนจบเนี่ยนะครับว่ามีถ้าเฟซนะครับก็พิมพ์คำว่าณัฐ นรรัตน์นี่นะครับนี่ณัฐนี่นะครับนรรัตน์ปุ๊บนี่นะครับก็จะเจอหน้านี้ส่วนเพจนะฮะใครที่จะเข้าไปดูเรื่องของดวงชะตาอะไรก็หรือผมจะเขียนบทความแล้วก็มีคลิปอะไรที่นอกเหนือจาก YouTube นะครับก็พิมพ์คำว่าอาจารย์ณัฐ นรรัตน์นี้นะครับเฟซกับเพจนะครับ แนะนำครับสวัสดีครับ